แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
บ้านปูลาไซตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลตันหยงมัส อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ห่างจากที่ว่าการอำเภอระแงะไปทางทิศเหนือ ระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ 2,763 ไร่ จำนวนครัวเรือน 144 ครัวเรือน จำนวนประชากรรวม 713 คน แบ่งเป็นชาย 351 คน หญิง 362 คน ประชาชนนับถือศาสนาอิสลาม100%บ้านปูลาไซเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ริมคลองตันหยงมัส สมัยก่อนประชาชนในอดีต ติดต่อสัญจรทางน้ำ มีการติดต่อค้าขายโดยใช้เรือบรรทุกสิ่งของ เครื่องอุปโภคและบริโภค เพื่อมาค้าขายจากเมืองนราธิวาส มาตามเส้นทางคลองตันหยงมัส สู่เมืองระแงะ ซึ่งเส้นทางเรือนี้มีเกาะเล็กๆ พ่อค้าก็มักจะแวะที่เกาะแห่งนี้เป็นประจำ ซึ่งถือว่าเป็นจุดนัดพบ และจุดพักของพ่อค้าทางเรือ ซึ่งบนเกาะแห่งนี้มีผู้เฒ่าท่านหนึ่ง มีอัธยาศัยดี เป็นที่รักใคร่ของผู้คน ชื่อว่าผู้เฒ่าไซ ผู้คนที่ผ่านไปมาที่เกาะแห่งนี้ จึงเรียกชื่อเกาะว่า เกาะผู้เฒ่าไซ ต่อมาเปลี่ยนเป็นปุลาไซจนถึงทุกวันนี้ บ้านปุลาไซเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และหมู่บ้านสัมมาชีพชุมชน ที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต โดยมีปัจจัยและต้นทุนชุมชนดังนี้ การรวมกลุ่มต่างๆ หลายกลุ่มภายในหมู่บ้าน อาทิเช่น กองทุนแม่ของแผ่นดิน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กลุ่มประชารัฐกองทุนหมู่บ้าน จัดทำอิฐบล็อกเพื่อจำหน่าย กลุ่มจัดทำปลอกหมอนเพื่อจำหน่าย กลุ่มปลาดุกแดดเดียว กลุ่มเลี้ยงปลาดุก กลุ่มทำขนมพื้นบ้าน กลุ่มขายข้าววันศุกร์ กลุ่มร้านค้าเยาวชนเพื่อสร้างรายได้ และมีกิจกรรมรวมกลุ่มของเยาวชนเพื่อสร้างคุณธรรมในชีวิต และการรวมกลุ่มของประชาชนในหมู่บ้านทั้งหมด เพื่อฟังบรรยายธรรมทุกวันพุธ ที่สำคัญ หมู่บ้านยังมีต้นทุนทางธรรมชาติที่สามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวคือ ริมคลองตันหยงมัส ซึ่งในอดีตเคยเป็นทางสัญจรของเจ้าเมืองระแงะ ที่ใช้ทางน้ำสัญจร ระหว่างวังเจ้าเมืองระแงะ สู่เมืองมะนารอ นราธิวาส ซึ่งเป็นที่มาของสายน้ำแห่งอารยธรรม อีกทั้งแม่น้ำสายนี้มีความอุดมสมบูรณ์มาก บางช่วงมีหาดทรายที่สวยงามเหมาะแก่การพักผ่อน ผู้คนสามารถเล่นน้ำได้ นอกจากนี้แล้วยังมีความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติหลายจุด เช่น ต้นไม้ใหญ่ที่มีรูปทรงประตูบ้านโบราณ เหมาะแก่การถ่ายรูปเป็นจุดเช็คอิน และมีก้อนหินที่มีรูปทรงวางเป็นชั้นๆ เหมือนมีคนจัดวางเป็นระเบียบ ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของบ้านปูลาไซ ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวจากต่างถิ่นมาเที่ยวในวันหยุด และมีกลุ่มอาชีพต่างๆในชุมชน มาร่วมจำหน่ายสินค้าเป็นตลาดชุมชน ทำให้เกิดรายได้ในกลุ่ม โดยเฉลี่ยกลุ่มละ 2,000 ถึง 3,000 บาทต่อวัน เพื่อเป็นการสืบสาน รักษา ต่อยอด และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่มีต่อชาวนราธิวาส ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน จึงเห็นควรบริหารจัดการพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวของบ้านปูลาไซให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการส่งเสริมและสนับสนุน กิจกรรมให้แก่ประชาชนในพื้นที่ เพื่อสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้ประชาชนทุกคน เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชน เพื่อสร้างเศรษฐกิจชุมชนให้เข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้ และยั่งยืน รายละเอียดการดำเนินโครงการสืบสาน รักษา ต่อยอด สายน้ำอารยธรรม สู่การสร้างเศรษฐกิจชุมชนให้เข้มแข็งประกอบด้วย สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ เพื่อใช้ประกอบการจัดทำแหล่งท่องเที่ยว เพื่อสร้างรายได้ โดยจัดซื้ออุปกรณ์ประกอบด้วย ซุ้มขายของไม้ไผ่จำนวน 15 หลัง แพไม้ไผ่ ยาว 6 เมตรจำนวน 5 หลัง ชุดโต๊ะญี่ปุ่นไม้ไผ่พร้อมเก้าอี้จำนวน 15 ชุด เสื้อชูชีพจำนวน 40 ตัว รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 100,000 บาท